ผู้ชายถามว่า where you from?
เราก็เลยบอกว่า
I'm from Venezuela.
I'm from Panama. Where you from? Where you?
Malaysia.
Yeah.
And นี่ and
South Africa. พี่เฟรมเมายังพี่เฟรมเมาแค่ไหนเต็ม10
ยังครับ 9.5
ว้ายังเรียกว่าไม่เมาอีกเหรอ พี่สาวพร้อมไหมคะ เดี๋ยวพี่สาวจะได้ขึ้นไปอาบน้ำข้างบนนะคะ เรากำลังดูอยู่ว่าจะดันใครขึ้นไปอาบน้ำข้างบนทุกคน ชั้นสองคือจอยบ้างมาดีกันได้นะเที่ยวไต้หวันยันเช้ามีอยู่จริงมึง
เกิดว่าจะให้เลือกมาระหว่างเกาหลีกับไต้หวันถ้าจะมาเที่ยวผับเกย์นี่ว่าเลือกไต้หวันสนุกกว่าไต้หวันนะคน friendly
แต่หนูเลือกเกาหลีนะ
Saran in Taiwan.
อุ้ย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 เจอดาราครับอุ้ยเจอดาราครับอุ้ยดาราไต้หวันปะครับเนี่ยเป็นคนคนไทยพูดไทยได้ใช่ไหมครับ
เป็นคนไทย พูดไทยได้
You can speak Thai, right?
Yes.
Can you introduce พูดแนะนำตัวเป็นภาษาไทยได้ไหมครับ
โอเค ชื่อเฟรมครับ
พี่เฟรมมาไต้หวันกี่วันครับเนี่ย
5 วันครับ
อ๋อแล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่3 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สนุกมาก
อุ้ย แล้วข้างล่างมันร้อนแค่ไหนนะ
ดูดิ
โอ้โห คือมันร้อนมากเลยเหรอ
สุด
หนึ่งคนปลดกระดุม1 เม็ด
น่าจะประมาณ15 คน
ก็เลยปลดไป15 เมตรตั้งแต่บนยันล่าง โอเคพี่เฟรม enjoy ไต้หวันนะครับ
มาไต้หวันกันเยอะๆนะครับ สนุกมากจริงๆ เนี่ยมาครั้งแรกก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง Saran in Taiwan นะครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคืนในไต้หวันที่จะพาพวกแก๊งพี่ๆเฟรนด้าที่เกาหลีอะคือชีอะมาที่ไต้หวันก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราไปเปลี่ยนฐานที่ไต้หวันกันบ้างคือแบบสลับ feel จากเกาหลีมาเป็นไต้หวันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าชีไปที่ไหนมาบ้างคือไต้หวันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็แบบพยายามพาชีไปให้ได้หลายที่มากที่สุดเริ่มมาที่ Abrazo ก่อนนะครับไปตอนนี้เราถึงที่ร้านเดี๋ยวเข้าไปร้านกันที่ร้านกันครับอันนี้ก็แบบเกย์เริ่มอยู่ข้างหน้าร้านกันละไปแบบนี้นะครับ เอ้ยอยู่ข้างใน Abrazo นะครับ มา Abrazo เหมือนมาบ้านอีดอกเหมือนแบบเอาไว้รับแขก Abrazo เหมือนเอาไว้รับแขกที่นี่ คือคนต่อคิวตรงนี้เยอะมาก แต่ว่าวันนี้มีพี่แดน คือพี่แดนเนี่ยคือเป็นแบบเหมือน daddy คือเชียร์อายุ40แล้วนะชีเยอะแตกมากคือชีเปิดโต๊ะชีก็เลยแบบว่าเดินออกมาแล้วก็ลากเราเข้าไป คือพอตอนที่เข้าไปเพราะว่าคือคนมองเยอะมากมึง แต่ว่าอันนี้กูไม่ได้แซงคิวนะ คือเพื่อนมันเปิดโต๊ะไว้แล้วกูเลยแบบเดินเข้าไปได้ แต่คือแบบ แอบรู้สึกว่าน่าจะโดนด่าในใจเหมือนกันเพราะคนต่อคิวเยอะมากวันนี้ Abrazo อะ เนี่ยคือปกติแล้วตอนตี 2ผู้ชายจะเยอะมาก จะเริ่มเลยไหมเช็ดกล้องก่อน
เริ่มเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผู้ชายถามว่า where you from?
เราก็เลยบอกว่า
I'm from Venezuela.
I'm from Panama. Where you from? Where you?
Malaysia.
Yeah.
And นี่ and
South Africa.
ใหม่ของการผู้ชายถามนะครับจะมาบอกว่าไทยลงไทยแลนด์เนี่ยนี่เราว่า
ฉ่ำออมมาออมมาเลดี้
ออก ใช่ออกมาเลยดีมากๆเราต้อง create นะฮะแกรนครอบครัวของแกรนครับบอสอันนี้คือบอสชอยค่ะวันนี้เรามีบอสชอยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราเป็น
เพราะว่านางอ่ะทำยอดขายน้ำพริกอะไร
วันนี้ไปขายน้ำพริกนางงามประมาณ 100 ล้านกระปุกใช่ผู้ชายซื้อ
นางงามใช่เป็น best seller นะคะใช่
ใครจะฟ้องได้ที่ช่องเฟนดาลีนะคะผู้ชายมองเราเยอะมากตอนนี้แต่ไม่กล้าเข้ามา
อ๋อฮะ ใช่
คนนะผู้ชาย
ช่วงตะลวนนะเอบี
จะล้วน วันนี้ยอมใจพี่สาวเปลี่ยนฐานประมาณ
เปลี่ยนฐานวันสี่ห้าฐานฐานแรกเนี่ยน้องสาวเขาบอกว่าให้ไปที่ฮันเพราะว่าจะมีแบบใส่เตี่ยวใส่เตี่ยวใส่กางเกงซูโม่ซุมบ้าแล้วปรากฏเข้าไปเว้ยเขาบอกให้แก้ผ้าออกหมดเลย
4-5 ฐานนะ จะมีแบบ กางเกงซุมบ้า และอ๋อแต่
อ๋อ
ซึ่งกระเทยตกใจแล้วแบบ
ตกใจไหมอีดอกแบบใหม่
เราต้องเห็นแบบรวยคุยกันหล่ออะไรเงี้ยมิติใหม่
มิติใหม่เบอร์
วิธีใหม่นะ
เป็นการ challenge ที่แบบเวอร์
อันนี้คือผ
ครั้งแรกในชีวิต
มาก
ับหันมันเป็นปีว่าฟันโดชีใช่ไหมจะเป็นแบบกางเกงในแบบซุมโม่เกงในซุมโม่แล้วเราได้เปลี่ยนไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะเพราะว่าเราไปถึงแล้วเราต้องทำภารกิจจักรวาล
เปลี่ยนค่ะไปถึงแล้ว แล้วถ้าเป็นจักรวาลเขามอบให้เราแล้วเรา
เพราะว่าเขาถามว่า and do you want to do this
ทำ
พี่แดนพี่แดนพี่แดน Universe ask you Dan do you want to do this
Do you want to do this
แล้วพอเข้าไปเป็นยังไง
พอเข้าไปอ่ะจะบอกว่าพอเข้าไปใช่ป่ะคือถ้าเกิดว่าเขาจะถามว่าจะซื้อเตี่ยวหรือว่าจะเช่า rent or buy นี่ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
rent พอ rent ปุ๊บอะเขาจะให้เป็นแบบดอกเป็นผ้าเส้นเดียวเว้ย
มันเป็นกางเกงแบบผ้าเส้นเดียวเหรอ
แล้วมาพันให้
ว้าย
คือเขาบอกว่าถอดต้องถอดตอนนี้เลย
คือมันแบบ ปิดแค่ตรง
ใช่
ปิดตรงนี้ปิดแค่
ค่
เราไม่พอเรา
ตรงนี้
ะ
ห้ามปิดเรา
รัด มาก
มือเราต้องอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาอะเอามารัดเราอะก็คือเอามารัดเราแล้วก็เห็นซึ่งกันและกันแล้วทีเนี้ยก็เขาก็พันเว้ย
ว้าย ไปให้รู้
แล้วไม่เราคือ
ไปให้รู้
ไปให้รู้
ประเด็นคือแบบว่ารัดแต่ว่าเขาไปแล้วเห็นผู้ชายแล้วตรงแล้วแบบ
อ่ะ
ตรงทุกคนเลยน้องสาว
ดอก แล้วรัดยิ่งกว่าแล้วตรงแล้วเจ็บ อีดอก
จะบอกว่าถ้าแ
พอมันงัดขึ้น
หนูอยากรู้ว่าห้องมืดฉ่ำแค่ไหน
บบอย่างเป็น ห้องมืดเนี่ยฉ่ำมากแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าเป็นแบบเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่เทสเพราะชีแบบ
taste พวกเขา ใช่เพราะแบบอาจจะไม่ตรงใช่
แบแบหน่อยจะเป็นแบบ feel แบแบแบ
แบบ
พอแบ
feel แบบเนี่ยอย่างเงี้ย
ดแต่เราคือกุ้งเรา
แบใช่
เราคือกุ้งอ่ะ
ตรงคนละตลาดกัน
อะไรอย่างงี้
แต่ให้เป็นสายชอบกุ้งแบบเราอ่ะ
ชอบกุ้งเนี่ยแนะนำมา Abrazo เลยค่ะใช่
อาจจะไม่ค่อย มาอาบราโซค่ะแต่ถ้าชอบกุ้งตัวใน
กุ้งแก้วบางกอก
กุ้งทองสาวอยู่ไหนคะยูจีสตาร์
กุ้งจีสตา ร์เราขึ้นไปเวทีแล้วนะคะเมื่อ
ฉ่ำเกินยังไงพี่สาวยังไงเมาเลย
วันนี้
ฉ่ำไหม
จีซาไปกี่โมงนะ
เอาวันนี้ปิดดึกเลยพี่สาวฉ่ำไหม
คนนั้นเขาอยู่นู่น
เขาน่ารักไหม
เฮ้ยอย่าจิกไง
แล้วพี่สาวพาผู้ชมไปจิก
วันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เท่ากับ You guys remember him? Can you introduce yourself again?
Hi. I'm Daniel, and in Taiwanese, my name is Zi'an, and I see a lot of followers from Thailand.
Uh-huh. Really?
Yeah,
Really?
เฮ้ย
Really? Is that true?
it's true. Like more than 100.
Really?
Thank you for Saran.
But actually, I didn't put your Instagram over there.
Is that so?
But yeah, I don't know where I can find your Instagram.
So how did they find me?
I don't know that. But this time I will put it.
Okay,
So if you didn't ถ้าเกิดทุกคนยังไม่ I will say in Thai, okay?
no problem.
ถ้าเกิดใครยังไม่ดูวิดีโอคลิปครั้งที่แล้วนะครับสร้างซื่อหนีชัวร์เสมอซื่อเกิน
Yeah, I come with my friends.
And then what do you say? We say something about single, right?
Did I?
Yeah.
Sorry, I don't remember. I think every time I met Saran, I was like drunk like me right now. So
You know, right? When he was in the club, it seems like they have the aura for himself. Everything is like sun shining right from your
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
But thank you for video with me.
no problem.
Thank you so much. Have a good night. Have a good
<laughs> Good night. Bye bye.
คือความจริงวันนี้ในผับไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะนะ แต่ว่าคือหน้าผับอะถ้าเกิดเป็นแบบว่าตอนตี 2อะผู้ชายมันเยอะกว่านี้ ตอนนี้เหลือแค่คู่นี้แค่นี้นี่คู่พี่สาวว่า คู่พี่สาวชาว
ไม่ไม่ใช่คู่ฉัน
วันนี้ ตี 3 ตลาดแอบวายแต่ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้เลยได้เลย
ยังพอจิก
เพราะว่ามันจะเก็บ
ถ้าเกิดตอนตี 2ตัวเลือกมันเยอะเกิน
มันเยอะเกินเราคู่แข่งเยอะมาก
ผู้ชายที่อะ
เราก็อาจจะแบบพลาดได้
ใช่แต่พอตี 3ปุ๊บเราเลือกได้เลยเราจิ้มได้เลยมันจะมีสเปคพี่สาวมันจะมีสเปคพอตอนแบบ 4 ทุ่มอะอยากได้สูงหล่อขาวตี๋แต่พอแบบตี
คือมันใช่จิ้มได้เลย เช่น
3อะอาจจะเหลือแค่มี
หมา มี
อาจจะเหลือมีควย
ใครก็ได้ที่แบบว่ามีรวยเนาะ
ได้มีรวยได้มีรวยได้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะครับวันนี้ไม่ได้มีแค่ที่นี้แน่นอน
มีรวยก็คือเราทานได้ ได้ค่ะเราจะหมุนไปเรื่อยๆเราแปดฐานเป็น
เดี๋ยวตอนหลังค่อยมาถามพี่สาวว่าที่เกาหลีกับไต้หวันเป็นยังไงได้จ้ะ
ไปกันเลย
เธอนางอายุ23วันนี้มีการแสดงพิเศษ
เรา ห้าหก
วันนี้มีการแสดงพิเศษ
ห้าอยู่
วันนี้มีการแสดงพิเศษ
ถ้าอยากดูการแสดงนะคะ ให้กด1ค่ะ
ถ้าอยากดูการแสดงนี้ฝากกดแชร์
ห้าหกห้าหก
คนขโมยโทรศัพท์สลันดีกว่า ขโมยโทรศัพท์สลันนางไม่รู้ตัวว่าโดนขโมยโทรศัพท์ขโมยโทรศัพท์เห็นเลยเหรอ
เห็นแล้วค่ะเพราะว่าโทรศัพท์อะ
ขโมยโทรศัพท์
ไต้หวันไม่มีขโมยไต้หวันมีแต่กระเทย
นี่แหละก็เธอ
เป็นชาวอีห้าหกห้าหก
5 6 5 6 5
เจ็ด
ห้าหก
นี่น้องคนนี้น่ารักนะ
ห้าหก ออฟ
นี่พี่สาวแล้วบางคนไต้หวันนะไม่บอกควยเป็นนิ้ว
ห้าหก อ๋อเราบอกไง
บอกควยเป็นเซน
อุ้ยอีดอกเหรอความรู้ใหม่ต้องลอง
ความรู้ใหม่ปะคนไต้หวันบอกควยเป็นเซน คนไต้หวันจะไม่บอกว่า7นิ้วคนไต้หวันจะบอกแบบว่า15เซน16เซน17เซน
อีดอกอย่างวันนี้อยากโดน20 เซน
มีนะ
20 เซน เย้นะ เขาใช้ยาวมาแต่ไหน
แล้วผู้ชายบอกว่าออกบ้านจะได้กลับไปโรงเรียน เยี่ยเกินแบบใหม่ปะแบบกำลังจะไปร้านที่2กันนะครับร้านที่2ของเราชื่อร้านว่าจีสตาร์
โอเคโอเค
เคาน์เตอร์เคยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะชั้น2จะมองเห็นแบบใครที่แบบดิวรวยคุยใครคือเห็นหมดที่ชั้น2พูดเห็นปะชั้น2คือจอยบ้างมาดิวกันได้นะแต่เราจะมองเห็นหมดข้างล่างอ่ะใครเป็นใครเราก็จิกแล้วเราก็ลงไปแล้วก็จอยลากแมวน้ำข้ามนี่เลยเดี๋ยวลงไปตรงนี้กันเห็นแล้วอีพวกเก้งถอดเสื้อเนี่ยต้องโดนอมรวยคุยให้ฉ่ำเกินแล้วเกย์ทุกคนออกจากผับมา เกย์ทุกคนออกจากผับมาสลักกาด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 าไอ้พวกเกย์มาสโลในเซเว่นกันต่อเดี๋ยวเห็นไหมโอ้ย Hello nice to meet you too hello 안녕하세요
嗨嗨嗨，我来自韩国，Nice to meet you。
ที่รอ everything ธนบัตรเท่านั้น
เงินซื้อได้อย่าง
เงินซื้อได้ไหม
ก็ซื้อได้
เงินที่ไม่ใช่แค่ที่ไทยที่เงินซื้อได้ที่ไต้หวันเงินซื้อได้ไหมคะ
ใช่ซื้อได้ค่ะ
ซื้อได้ฉ่ำเหรอ
เก้าเก้านิ้วเก้าอันก็ซื้อได้หมดเลย
ฉ่ำเกิน
ซื้อแบบหมู่เลยเหมา
ว้าว พี่จายอนขายลิ้นย่างไป10ไม้
เออ วันนี้ลิ้นย่างหมดแผงแบบ โดนลูกค้าเหมาแผงเลยสุดเด็ดสุดกิมจิ
ฮาวายไหม Not just hello
Hello Universe.
I'm from Vietnam.
จริงเหรอ Really?
Yeah, xin chào. สิงดิงดิงดังดังดิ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 งดังดังดังใช้เขาแองออกไงครับเอฟซีตีตีดังดังดัง Where you from? India.
อินเดีย
อินเดียพี่เฟรมเมายังพี่เฟรมเมาแค่ไหนเต็ม10
ยังครับ 9.5
ว้ายังเรียกว่าไม่เมาอีกเหรอ ยังเรียกว่าไม่เมาอีกเหรอ มีแต่ว่าอันนั้นต้องเป็นบาร์แบบถอดทั้งเสื้อกางเกงทั้งเกงใน
ไม่ติดอยู่แล้ว
กางเกงในถอดได้เหรอ
ไม่ติดอยู่แล้ว
โอ้ยบาร์นั้นอยู่ตรงนี้
มือนี่มันเซเว่น
แล้วติดไหม
ไม่ติดอยู่แล้ว
ก็ไม่ติดอยู่แล้ว ฉ่ำเกินฉ่ำแล้ว Where are you from? อ๋อ Selamat malam Selamat malam ว่า don't go ไม่ให้ผู้ชายไปหนึ่งเป็นด้าชีสับอยู่แล้วคือชีแบบยืนหนึ่งเลยอ่ะได้เลยน้องได้หลายภาษาเออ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 อันเนี้ยคือทำเพื่อคนนะ อันเนี้ยคือทำเพื่อ footage นะ
อมได้เลยไหม
อมได้เลยอมได้เลยแฟนคลับบอกว่ากล้าอมไหมแฟนคลับบอกว่าคืนนี้ไปกินอินโดให้หน่อยฉ่ำมากเพราะความจริงอะชีมากับเพื่อนอินโดประมาณ 3 คนแต่เพื่อนอินโดอะกลับไปแล้ว แต่ชีบอกว่าไม่กลับเพราะว่าอยากอยู่กับเฟรนด้าต่อเฟรนด้าชีแบบว่าคือห้องนอนชีอะนอนได้แค่ 4 คนใช่ปะแต่ว่าห้องนอนที่ชีนอนจองที่ Airbnb อะนอนได้ 8 คน 8 คนเพื่อที่จะ4คูณ2กลายเป็น 8 ฉ่ำลืมแต่อินโดนี่น่ารักมากเลยนะน่ากินมากฉ่ำเกินอินโดนี่ฉ่ำเกินนะ
ฉ่ำมากเมื่อกี้แบบ
ดูพี่แด
จะแตก
พี่เป้งบอกว่ากุญแจบ้านอยู่ที่พี่แจฮยอน
ไม่อยู่นี่ค่ะ
อยู่บ้านอยู่นี่พี่เป้งให้ฉันมาแล้วเพราะว่าเขาจะไม่กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านนะคะไปบ้านผู้ชาย
I know
Where's Spring now?
เป้ง go to find some heaven เป้ง go to find some heaven.
Okay.
We send him to heaven.
Okay.
พวกเราส่งพี่เป้งไปที่สวรรค์ใช่ไหมคะ
คือสวรรค์ชั้นเจ็ด
วันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เท่ากับ
ไม่ได้
ฉ่ำแกเมื่อกี้ตบปีจะแตกอีดอก
เขาบอกว่าถ้าเกิดเสียงเหมือนผู้ชายให้ออกไปนอกร้าน
แกฉันเสียงเหมือนผู้หญิงปะเสียงหวานมากเอาที่มึงผู้ชายโดนไปแกอีดอกอยากโดนเย็นมาก5-6แน่นอนดูทรงแล้ว
ว้าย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 อีดอก
วันเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้ผู้ชายไม่กลับสำหรับตรงนี้เซเว่นกูก็จะนอน
ทำแค่ว่าตรงนี้เพราะว่าตรงอื่น
ได้แล้ว ประมาณ 90 ไม้วันนี้
ลิ้นย่างรสโคชูจังขายดีอันดับหนึ่ง confirm อันนี้หนูถามจริงๆแต่ว่ามีคนดูอยู่ประมาณ 50,000 คน คนดูอยากรู้ว่าพี่เฟนด้าอยากพาอินโดกลับบ้านไหม
รายการพาเธอกลับบ้านต้องเข้าแล้ว พาเธอกลับบ้าน
เมื่อกี้พนักงานบอกว่าเสียงผู้ชายอ่ะให้ไปคุยข้างนอก
พี่เฟนด้าจะพาเขากลับบ้านไหมคะกลับแน่นอนครับ
โอเคค่ะโอเคก็เดี๋ยวจะไปคุยกันต่อ ออกจากนอกร้านนะครับ ร่อนกระเทยเมาเกิน คือกระเทยสรวมไปรู้สุดๆ เราออกมาข้างนอกแล้ว เราเสียงผู้ชายได้ละเพราะเมื่อกี้นะแอปเสียงแหลมเกิน
เสียงผู้หญิงเนี่ยดูดิหน้าเราหวาน
เอาใหม่เราเปลี่ยนเสียงเราเปลี่ยนโทนพี่เฟรมยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ไปไหนต่อครับ
ผับไต้หวันเป็นยังไงบ้างครับ
ดีสุด
พี่เฟรมสูงเท่าไหร่เนี่ยนี่ถ้าเกิดถ่ายพี่เฟรมมาถ่ายไม่เห็นจ็อบแล้วนะ
ๆใช่หรอ
เนี่ย คือถ้าเกิดถ่ายกลัวถ่ายไม่เห็นพี่เขาแล้วนะอันเนี้ยตี 5นะโอเคเกย์แก๊งใหม่เดินมาละนี่ feel เกย์ชอบเฟนด้าชอบแบบเกย์หวานๆมากเกย์หวานๆพวกเนี้ยต้องเสร็จพี่เฟนด้าให้หมดเอ้าทำไมพี่เฟนด้าไม่เอาอินโดกลับบ้านอ่ะ
โอ้มีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยค่ะน้อง
อ๋อเหรอ อยู่ไม่ได้ไม่แล้วก็หมูเลยสิคะรวบตึงแล้วก็พร้อมกันเลยตุ่ม
อะไร ว่า อะไรเนี่ยกระเทยมันวอแวร์เนาะกระเทยมันสลวน กระเทยมันสลวนนี่นี่สลวนพี่เฟรมสลวน โจบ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 หนึ่งแมตช์จูบเอาคลิปแม่ขอประโยคนึงและแล้วเราก็กลับบ้าน
และแล้วเราก็กลับบ้าน
และแล้วเรากลับบ้านพี่เฟรม
แล้วเรากลับบ้านนะครับเรากลับด้วยกัน
ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเช้ามากนะครับคือเช้าแล้วอะจอบจะต้องตื่นไปเที่ยวกับพ่อแม่เลตอน6 โมงเช้าแต่คือเนี่ยตี 5:30กูไม่ต้องนอนทำเกินแก เที่ยวไต้หวันยันเช้ามีอยู่จริงมึงวันนี้ฉ่ำมากคือแบบ Abrazo ใช่ป่ะแล้วก็ไปจีสตาร์ต่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคลิปตอนกลางวันเราไม่มีแน่นอนเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกวันนึงเลยที่เราก็รู้คือถามว่าเหนื่อยไหมก็คือเหนื่อยชิบหายเลยนะมึงแต่ว่าแบบสนุกไหมสนุกมาก คือแบบว่าเอาตามตรงเอาจริงๆปะมันก็พูดแบบว่าพูดไม่ได้หรอกว่าที่ไหนมันสนุกกว่ากันทั้งแบบที่เกาหลีกับที่ไต้หวันนะคือไต้หวันนะมันก็มีหลายผับนะแบบว่าเอางี้อาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมากันน่าจะง่ายกว่ามั้ง เดี๋ยวต้องพูดก่อนตอนแรกว่าที่ไปมาแค่2ผับอันนี้มันแค่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะทุกคนเพราะเดี๋ยวว่าในครึ่งหลังคลิปเราจะไปผับอาบน้ำด้วยซึ่งจ๊อบแบบไม่ได้ถ่ายคลิปที่ผับอาบน้ำมานานมากแล้วเพราะกลัวโดนแบนนึกออกปะหลังๆเนี้ยตอนที่แบบว่ากลับมาอยู่ที่ไต้หวันนะก็แบบไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยแล้วนะเพราะว่าเราก็ไปเที่ยวที่ผับเกาหลีแล้วก็ผับเวียดนามใช่ปะเอ้ยจ๊อบยังไม่ได้ลงคลิปผับที่เวียดนามเลยกับแบบซาวน่าที่เวียดนามอ่ะอันนั้นคือตอนนี้แอบให้แรงหนึ่งเป็นซาวน่าที่เวียดนามนะทุกคนเพราะว่าผู้ชายกินง่ายมากแบบเบาแบบไม่เวอร์นะมันกินง่ายจริงทั้ง on แอปทั้งแบบไปลาวซูลานูผู้ชายมันก็จะขาวๆ lean ๆใช่ปะอ่ะช่างมันกลับมาถึงเรื่องที่ไต้หวันก่อนที่ไต้หวันนะก็คือสามารถเที่ยวได้ยันเช้าเหมือนกันนะจ๊อบนึกว่าเหมือนที่พี่เฟนด้าบอกก็ไม่คิดว่าที่ไต้หวันมันสามารถเที่ยวได้ยันเช้าขนาดนี้ถ้าเกิดแบบว่าให้จ๊อบแนะนำนะอันนี้คือคนที่จะตั้งใจจะมาเที่ยวไต้หวันนะนอกจากเที่ยวตอนกลางวันที่น่าจะไปเที่ยวกันเองได้แล้วใช่ปะครับถ้าเกิดเที่ยวผับเนี่ยแล้วจะเที่ยวตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตอนเช้าเนี่ยต้องเที่ยวยังไงคือแนะนำว่าตอน 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยทุกคนไปกินเบียร์ที่ตึกตีเหมือนที่หงโหลก่อนทุกคนจิบปากกามาจดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมาเที่ยวที่เนี่ยจะได้วางลำดับถูกครับ 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยไปกินเบียร์ที่ซีเหมือนก่อนที่หงโหลตรงนั้นก็จะเป็นลานเบียร์เยอะๆแล้วก็แบบว่ามีทั้งชายมีทั้งหญิง LGBTQ friendly มากๆใช่ป่ะครับอันนั้นเบียร์ไม่แพงแบบว่าเบียร์ขวดเอามา150อะไรเงี้ยแล้วพอกินเบียร์เสร็จจนถึงประมาณ4 ทุ่มอะครับเราค่อยเลือกว่าเราจะไปบาร์ไหนอันนี้จะมีตัวเลือกให้3อันก็คือมี Commander D มี Hunt แล้วก็มี Locker Room อันนี้คือมันแล้วแต่สไตล์เลยแล้วแต่ธีมวันนั้นด้วยว่าผับนั้นนะมีธีมอะไร ซึ่งคนที่จะมาเที่ยวนะที่ไต้หวันนะถ้าเกิดมาเที่ยวผับเกย์นะจอบว่ามันจะต้องเป็นคืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นนะถึงจะสนุกอ่ะเช่นมันจะมีผ้าขนหนูหรือว่ากางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะประกาศแค่แบบเดือนต่อเดือนครับส่วนวันทุกศุกร์กับเสาร์อันนี้เราสามารถไป Locker Room แล้วก็ไปแบบว่าขึ้นไปอาบน้ำได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันวันพรุ่งนี้นะครับทีนี้เนี่ยครับพอเราเที่ยวพวก3บาร์ตอน4ทุ่มไปแล้วเรียกว่า3บาร์4ทุ่มแล้วกันเพราะมันเป็นบาร์ก่อนไปผับนึกออกปะจุดหมายปลายทางเลยครับทุกคนเขาจะไปรวมกันที่ Abrazo คือ Abrazo เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสีลมซอย2นึกออกไหม แล้วคือพี่ๆเกย์ทั่วทั้งไต้หวันนะเขาก็จะไปรวมที่นั่นกันเหมือนกับเป็นบาร์ตัว peak สุดแล้วอะทุกคนเพราะ Abrazo มันสนุกเหมือนเกย์รวมตัวกันแล้วก็แบบเต้นแล้วก็ไปดีลไปออแอะกันอะ Abrazo เนี่ยจะเริ่มต้นตรงประมาณ4ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มเมื่อก่อนอะจอบไป5ทุ่มได้แต่เนี่ยรู้สึกว่า4ทุ่มครึ่งอะเขาเริ่มต่อคิวกันแล้วแล้วคิว Abrazo อะต่อคิวยาวมากคือถ้าเกิดใครแบบไม่อยากรอคิวนะเหมือนแบบพวกพี่เฟนด้าตลกมากคือพวกเชียร์ไปตั้งแต่4ทุ่มไปที่ Abrazo เพื่อไปปั๊มก่อนแล้วก็ไป G-Star เพื่อไปปั๊มก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องต่อคิวแล้วก็ค่อยกลับมาที่ Locker Room กันก็แล้วแต่คนว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับเตือนไว้เลยวัน Pride Month นะใครที่จะมาเกย์ทั่วโลกมารวมกันที่นี่ Abrazo ต่อคิวไปถึง4แยกอะประมาณตี 1:30อะถ้าใครที่เป็นสายแบบหมุนฐานหรือว่าชอบไปหลายๆร้านนะครับประมาณตี 1:15เนี่ยนั่งรถแท็กซี่ไปที่ G Star G Star เนี่ยจะเป็นร้านที่แบบเปิดเพลงเกาหลีแล้วก็เต้นเต้นบนเวทีคือเพลงเกาหลีอะมันหมดแค่ประมาณตี 2:30ทุกคน ถ้าเกิดไปเร็วเกินก็ไม่สนุกจะอ่อมเหมือนผีหมาเลยเพราะว่าเกย์ยังไม่ออกมาจาก Abrazo ร้าน G Star จะปิดดึกมากทุกคนปิดเหมือนวันเนี้ยที่แบบปิดประมาณตี 4ตี 5เกือบเช้าอะส่วนค่าเข้า G Star น่าจะประมาณ 500 Abrazo 500 Locker Room 600 Commander D 300 ฮัน300 อย่าลืมซาวน่านะครับ เที่ยวซาวน่า 800 แพงที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเที่ยวซาวน่าที่ไต้หวันแบบราคาไม่แพงนะ คือ DM มาหาจ๊อบจ๊อบไปดีลบัตรออกมาได้แบบราคา 500 บาทให้คนไทย ก็ DM มาในไลน์แอดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไลน์ตรงนี้ก็ได้แต่อันนี้น่าจะ add ไม่ได้ละมั้งไลน์ส่วนตัวจ๊อบ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดถามว่าที่ไหนที่สนุกที่สุดนะบอกเลยว่าซอย 13 ในซาวน่า <laughs> ที่ซอย 13 ในซาวน่าครับสนุกที่สุดเพราะมันแบบบุฟเฟ่ <laughs> อันนี้เรื่องจริงซอย 13 สนุกสุดเราเล่น Abrazo สนุก G-Star ก็สนุกแล้วแต่คนเอาจริงมันสนุกตั้งแต่ Locker Room เลยเราเป็นคนชอบ Locker Room เพราะมันแบบ joy ผู้ชายเต้นเยอะเออทุกคนเคยเป็นปะคือเวลาเที่ยวมาแล้วมันแบบว่าตามันบวมเหมือนนอนน้อยมากอะคือเราเป็นคนที่แบบใช้พลังงานร่างกายทั้งตอนกลางวันและก็กลางคืนหนักมากอะจนตามันแบบบวมแบบว่าดำๆใช่ปะแต่ที่จ๊อบกำลังใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยครับมันเป็นเซ็ตของ Foreo คือจ๊อบเอาไปกดของเล่นมาใหม่ทั้งหมด 4 ตัวครับมันเป็นแบบว่า Foreo Iris Collection ครับเป็นชุดบำรุงผิวรอบดวงตา อันนี้มันเป็นแบบว่าเครื่อง Foreo Iris 2ครับคือน้องเขาเนี่ยเป็นเครื่องนวดรอบดวงตาอัจฉริยะครับเอาไว้แบบว่าลดความคล้ำใต้ตาแล้วก็ลดอาการบวมใต้ตาครับคือมันจะช่วยให้สกินแคร์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะบางทีเราใช้ eye cream แล้วมันไม่เห็นผลใช่ปะแต่อันเนี้ยจ๊อบลองใช้มาแล้วประมาณ2ทีก็รู้สึกว่ามันก็โอเคขึ้นมากๆอะชอบเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้มากเลยครับแล้วก็ลงเป็นตัวเซรั่มไปก่อนใช่ปะครับแล้วก็ตัว Hydrogel Eye Mask ตบท้ายด้วยตัว C Concentrate Eye Cream นะครับก่อนจะใช้มาตัวเนี้ยบำรุงคือเห็นอย่างเงี้ยมันใช้เวลาบำรุงแค่ไม่นานนะทุกคนแค่แบบข้างละ 30 วินาที ทั้งหมดรวมกันก็เป็นแบบว่าใช้เวลาแค่ 1 นาทีและยิ่งเอาจริงนะพูดตรงๆคือเราเป็นคนเที่ยวเยอะทุกคนก็เห็นแต่ว่าตามันควรจะบวมมากกว่านี้อะครับคือจ๊อบอะชอบเรื่องที่แบบเขาให้ความชุ่มชื้นมากเลยอะแล้วมันก็แบบผ่อนคลายมากอะอันนี้มันทำตรงที่หน้าผากได้ด้วยนะเป็นแบบว่าการผ่อนคลายรู้สึกว่า Foreo เป็นอะไรที่ใส่ใจกับเรื่องเทคโนโลยีบนหน้าเรามากเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ Locker Room กันต่อทุกคนแล้วก็จะอีกยาวไกลคืนเนี้ยคืนนี้อีกยาวไกลอยากจะแบ่งออกเป็น 2 EP มากเลยเพราะว่า มันเหนื่อยมากอันนี้คือโชว์จะเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าพี่เฟนด้ายังไม่มาเลย พี่สาวพร้อมไหมคะ
สวัสดีค่ะพร้อมค่ะพร้อมมากเลย
เดี๋ยวพี่สาวจะได้ขึ้นไปอาบน้ำข้างบนนะคะ
คนนี้ค่ะ
เรากำลังดูอยู่ว่าจะดันใครขึ้นไปอาบน้ำข้างบนทุกคนทีมเราอ่ะต้องมีหนึ่งคน
พวกเรา ใช่
แม่ชายแท้ป้าโกโกบอยอ่ะชายแท้เหรอ
ใช่แท้ ใช่แท้แน่นอน
เดี๋ยวต้องพิสูจน์กันคืนนี้
ต้องลม
รถเกิดพี่สาว喜欢吗？我会推你上去哦。
接下来不要害羞。
นะตอนนี้คือเหล้าหนึ่งขวดอ่ะมันได้6 ใบ
ใช่แต่เรามีทั้งหมด
9 ใบเราก็แลก
9 ใบและ 3ขวด
เอ๊ะค่ะ
ถูกเนาะตามหลักคณิตศาสตร์
ตามหลักคณิตศาสตร์พนักงานงง
บอมบอมบอมแล้วก็ซูมวาซาซาวาซาซาใจละ
แล้วเราจะอาบน้ำเป็นโกโก้บอยคนต่อไปเลยไหมตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็เปิดน้ำไปเลยเอางี้เพราะเดี๋ยวเขาจะออดิชั่นโกโก้บอยคนต่อไปเราจะเป็น
เปิดได้หรอ
drag queen หรือเราจะเป็นโกโก้บอย
อยู่แล้วแก
เป็นโกโก้บอยเหรอ
ให้คุณผู้ชมเดา
ว่า
ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรถ้าตอบ
เป็นว่าเราจะ
รับไปเลยมาไทเปทักกูมาเลย
รับไปเลยเพปหนึ่งกระปุกพี่นัทเคยขึ้นไปข้างบนเวทีไหมคำถามวัดใจว่าเวลาตอนไหนเป็นตอนแหล
เอางี้ ใครอยากได้คลิปโอนเงินมาเลย100,000
ให้ เป็นแสนวอนนะ
ดอง
ดอก
มึงเอาจริงวันนี้เราวิ่งกันหลายที่มากเลยนะ
ใช่วิ่งชามแต่เนี้ยพี่เฟนด้าคือไม่อยู่แล้วนะพี่เฟนด้าคือวิ่งไป
เอาจริงงงเฟนด้า
จะกันได้ยังไงนะ
เป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่ศิลปากรอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเรียนศิลปากรจะรู้จักคำว่าวาตะใหญ่อ่ะให้ไป
ฟังใครย่ายตอนที่วากอะพี่เฟนด้าอยู่ที่ไหนนะ
อยู่เกาหลีแต่บินมาวะ
อยู่ก็ บินมาวากกันเจอที่
ใช่ใช่แล้ว
อักษรศิลปากรเหรอให้ไปเดากันเองว่าไหนเรื่องจริงพี่สาวเชิญเช่าพี่แดนหวานมาก
หรือเรื่องหลอก ใครหรอ
超级好玩，我跟你说，
很可惜没有看到你上台哟。
哎呦，不好意思啊，身材不好哎。
好的， <laughs> 醉了吗，先生？ Oh my god，对对对对ครับ เราอยู่ที่อาบาโซ่แล้วนะครับทุกคนเป็นผับที่2แล้วนะ
今天要睡觉吗？
不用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 
睡过了。
ตัวแม่ไต้หวัน
อยู่แล้วอยู่แล้วแกดู
อยู่แล้วป่ะตัวแม่เหรอ ตัวแม่เกิน
เห็นคนป่วยไหมคะ
เป็นดอยเกินป่วย
คนป่วยคนป่วย
ชอบเกินลิ้นย่างก็มีเหรอคะที่นี่
เขามึงอีดอกเคาน์เตอร์เพนต้องเข้าแล้ว แปะ
อยากโดนฉีดยา
นอนสิจ้า เด็ก
5 6 5 6 5 6 5 6แรงมาก
แรงมากที่รัก
แรงมากแต่ชอบมาก แม่ไปสรุป
บ่อยมากไปสนุกข้างบนกันค่ะ
กัน ขบวน
เรามี EP 2นะคะวันนี้ ทุกคนรอติดตามได้เลยค่ะกำลังขึ้นไปแล้วค่ะ
วันนี้เรามีชายแท้มาด้วยเป็นชายแท้จริงชายแท้
ดึง ชายแท้จริงป่ะพี่
ชายแท้จริง
อันนี้ชายแท้จริงป่ะขอถาม
ชายแท้จริงชายแท้
ขอดูคุยหน่อยขอดูคุยหน่อย
แต่ชายแท้
ใช
แล้วนี่ก็ชาย
่
ชายแท้แมนแมน
แท้จริงๆด้วยซ้ำ ครับผมเอากันครับว้าว
รายการพาเธอกลับบ้านกำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ
มันชายพาเธอกับบ้านอยู่จริงไหม
จริง
เกิดว่าจะให้เลือกมาระหว่างเกาหลีกับไต้หวันถ้าจะมาเที่ยวผับเกย์นี่ว่าเลือกไต้หวันสนุกกว่าไต้หวันนะคน friendly
แต่หนูเลือกเกาหลีนะ
เนี่ยมีแต่คนขัดอีดอกไม่เนี่ยไม่จบสักที
Documentary อีสัตว์
คือ